สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วนะครับสำหรับสารคดี Prehistoric Planet ว่าที่สารคดีไดโนเสาร์คุณภาพ จาก Apple ที วี และ บี บี ซี นั่นเองครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบข่าวมาก่อน สารคดีนี้นะครับ โดยสรุปสั้นๆก็คือจะเป็นสารคดีจำนวน ห้า ตอน ที่นำเสนอเรื่องราวของไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ช่วงก่อนอุกกาบาตตกนั่นเองครับ ซึ่งตัวสารคดีจะเน้นไปทางการนำเสนอสัตว์ดึกดำบรรพ์ในมุมมองใหม่ๆ และที่สำคัญในมุมมองของสัตว์ที่มีชีวิตจริงๆ ซึ่งตัวสารคดีนี้นะครับ ใน ห้า ตอนจะมีความแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมที่สัตว์ดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่ ในตอนแรกคือตอนชายหาด เราจะติดตามทูเดนเกียซอรัส เจ้าพลีซิโอซอร์นะครับ ที่จะพาลูกของมันเดินทางออกไปท่องเที่ยวนั่นเอง ตอนที่สอง Desert นะครับ หรือว่าตอนทะเลทราย จะพูดถึงการเกี่ยวพาราสีของเทโรซอร์สัตว์เลื้อยคลานบินได้สกุลบาบารีแดกทิลัส ที่พยายามโอ้อวดตัวเมียด้านล่างนะครับ ในตอนที่สามนะครับ จะเป็นตอน Fresh Water หรือตอนทะเลสาบน้ำจืด ก็คือเรื่องราวของเจ้าไดโนไครัส ออนิโทมิโมซอร์ ที่พยายามหนีเจ้าแมลงวัน ตอนที่สี่ Ice World โลกแห่งน้ำแข็ง ตอนนี้จะติดตามการต่อสู้กันระหว่างแพคคีไรโนซอรัส และนานุกซอรัส และตอนสุดท้ายตอนที่ห้า Forest จะติดตามการเดินทางของลูกไทรเซราทอปส์ในทวีปอเมริกาเหนือ ที่หลงฝูงกับแม่ของมัน ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงเรื่องย่อที่ถูกปล่อยออกมาทางเว็บของ Apple ที วี Plus นะครับ ที่เราจะได้รับชมกัน โดยผมคิดว่า ในนี้นะครับอาจจะเป็นแค่เรื่องโดยย่อโดยรวมเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราติดตาม ทีมงานนะครับ เราจะรู้ได้ว่าทีมงาน Planet Earth ที่มีส่วนร่วมในการสร้างเนี่ย เขามักจะชอบตัดฉากไปมานะครับ ระหว่างทวีปนะครับ หรือว่าบริเวณที่มีลักษณะสภาพอากาศคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแต่ละตอนเนี่ยน่าจะมีการ jump part ไปดูส่วนอื่นๆของโลกนะครับ เพื่อดูไดโนเสาร์ได้หลากหลายนะครับ ไม่ได้มีแค่ตามที่เรื่องย่อของมันสรุปไว้เนาะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ โอเค ทีนี้เราพอจะเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของสารคดีนี้ละ เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วไม่กี่วันแล้วนะครับ ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ที่เราจะได้ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะ มาพาคุณผู้ชมทุกท่านไป break down ดูว่าใน trailer นี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีข้อมูลบรรพชีวินวิทยาอะไรกันบ้างนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะแรปจะรีบนิดนึงนะครับ เพื่อต้อนรับสารคดีที่จะมาในอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ ไปดูกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า อันดับที่หนึ่ง เจ้าไทแรนโนซอร์ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังพงไม้นะครับ ผมยังคงยืนยันว่านี่น่าจะเป็นเฉียนโจซอรัสนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะ ถ้าใครไม่ดูไปย้อนดูกันได้นะครับ ผมสังเกตจาก post orbital นะครับ คือกระดูกที่อยู่ด้านหลังดวงตาเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย หน้ายาวๆแบบนี้อาจจะเป็นอีกตัวก็ได้คือ อาริโอรามัส นะครับ แต่ว่าเชื่อผมเถอะ ผมจะให้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องฮะ Post orbital สูงเด่นขนาดเนี้ย คงจะคิดว่าเรามองไม่ออกละสิ แต่เราเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ confirm ว่านี่คือเฉียนโจซอรัสนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพโปรโมทของโอวิแลปโทโรซอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งด้านบนของหงอนของมันเนี่ย คล้ายกับไดโนเสาร์ที่เรียกว่าโคริโทแรปเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งโคริโทแรปเตอร์เนี่ยก็อาศัยอยู่ในหมวดหินเดียวกันกับเฉียนโจซอรัส เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่น่าจะเป็นการ confirm ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ข้อที่สองนะครับ Hatzegopteryx เนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็จะมีคอสั้นกะโหลกใหญ่นะครับ แล้วก็ปีกกว้างนะครับ ข้อที่สาม ในฉากต่อมาเราจะเห็นเจ้า Velociraptorine นะครับ ตัวเดิมจาก teaser เก่านะครับ ตัวนี้ผมตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นเอดาซอรัสหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่าอยู่กับทาโบซอรัสนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านี่ก็คือ Velociraptor นั่นแหละครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์เนาะ ก็เดี๋ยวรอไปดูในสารคดีอีกทีนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดมันเป็น Velociraptor นะครับ ผมก็คาดว่ามันก็น่าจะอยู่ในตอน Desert นั่นแหละครับ หรือตอนทะเลทรายนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ เจ้าไดโนเสาร์ตัวเล็กน่ารักตัวนี้นะครับ ได้รับการ confirm อย่างไม่เป็นทางการจากหนึ่งในทีมงานนะครับ คือนักบรรพชีววิทยา ดาเรนเนช นะครับ ทำให้แฟนๆ นะครับ พากันอนุมานว่าไดโนเสาร์ตัวนี้คือเซลม็อกซิส เจ้ารับโดดอน หรือไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กนะครับ ในกลุ่มออนิโทพอดนั่นเอง เจ้าเซลม็อกซิสมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีการลดขนาดจนมีลำตัวแคระแกรนเพื่ออาศัยอยู่บนเกาะขนาดเล็กของยุโรปนั่นเอง เจ้าไซม็อกซิสดังนั้นก็อาจจะอยู่ในตอน Coast หรือไม่ก็ Forest นะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีนะครับ ข้อที่ห้า ตัวต่อมาคือผมเดาว่าน่าจะเป็นสตรูทิโอซอรัสหรือเจ้าโนโดซอร์ขนาดเล็ก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเดียวกันกับเซลม็อกซ์ก็คือพวกมันติดเกาะ จนต้องพัฒนาให้ลำตัวมีขนาดแคระแกรน ผมเดาว่าน่าจะเป็นสตรูทิโอซอรัสเพราะว่าถ้าเทียบมันกับต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใหญ่กว่ามันมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสภาพแวดล้อมก็ดูคล้ายกับที่เซลม็อกซิสอาศัยอยู่เช่นกัน ก็คาดว่าน่าจะเป็นสตรูทิโอซอรัสนะครับ ข้อที่หก ไทแรนโนซอร์ตัวนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นทาโบซอรัสนะครับ สังเกตจากลายของมันที่มีลักษณะเป็นจุดๆๆๆเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานเนาะ ซึ่งแตกต่างจากลายของไทแรนโนซอรัสที่เราได้เห็นกันใน Sneak Peek คราวที่แล้ว เพราะฉะนั้นผมคาดว่าเนี่ยจะเป็นทาโบซอรัสครับ ซึ่งกำลังหลับกลางวันอยู่เลย และเป็นไปได้ว่าเจ้าเวโลเนี่ยอาจจะไปปลุกมันให้ตื่นขึ้นมานั่นเองครับ ข้อที่เจ็ด ผมไม่แน่ใจว่าฝูงเทโรซอร์ที่อยู่บนหน้าผานี้จะเป็นชนิดไหนนะครับ แต่ว่าดูลำตัวของมันอาจจะเป็นพวกแอสตาคิสเนี่ยแหละ แต่ว่าคอของมันก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ และในขณะเดียวกันมันก็มีปลายปากที่เหมือนจะมีสันเล็กๆนะครับ นูนขึ้นมาตรงบริเวณกรามล่างเนาะ แล้วก็ที่ด้านท้ายทอยจะเหมือนมีสันหงอนเล็กๆด้วยนะครับ ผมก็เลยคาดว่าเจ้าตัวนี้อาจจะยังไม่โตเต็มที่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันโตเต็มที่บางทีหงอนของมันจะชัดกว่านี้ ผมคิดว่าอาจจะเป็นพวกแอสตาคอยนี่แหละครับ ถ้าเกิดโชคดีหน่อยอาจจะเดาถูกเป็นบาโคนี่ดาโกแต่ว่าผมไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าข้อนี้คุณผู้ชมใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเทโรซอร์ตัวนี้ก็เสนอมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เสริมนิดนึง อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือในระหว่างที่ผมกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อจะทำคลิปวิเคราะห์นะครับของ Prehistoric Planet เนี่ยก็ได้มี paper หนึ่งนะครับได้ตีพิมพ์ลงวารสาร Nature เลยนะครับ เพื่อเอ่อชี้ให้เราเห็นว่าลักษณะของเส้นเส้น fibrous ที่อยู่บนตัวเทโรซอร์นะครับที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วว่าเป็น pycnofiber ซึ่ง pycnofiber เนี่ยเดิมทีเชื่อกันว่าเป็นลักษณะของ fibrous ที่มีความคล้ายกับขนนก แต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนกันแต่ว่ามีวิวัฒนาการต้นกำเนิดแตกต่างกัน แต่ว่าทีนี้นะครับจริงๆแล้วเจ้า fibrous เหล่านี้นะครับก็น่าจะเป็นขนนั่นแหละครับเขาใช้คำว่า feather เลยนะครับบน paper เนาะเพราะฉะนั้นเราให้เราทราบว่าเทโรซอร์กับนกเนี่ยอาจจะมีวิวัฒนาการที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นออกแนวแนวการเสนอเนาะว่ามันอาจจะเป็นขนมากกว่านะครับ แสดงเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะพอเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ตกยุคไปแล้วนะครับเพียงแค่ทำห่างกันไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าในสมัยนี้เนี่ยในวงการบรรพชีวินเนาะไม่ว่าอะไรๆก็สามารถอัปเดตได้ด้วยความเร็วแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่บรรพชีวิทยาเนี่ยมีนะครับทำให้เราต้องติดตามมันตลอดเวลาต้องคอยอัปเดตมันตลอดเวลานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ผมหลงรักบรรพชีวินมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกัน ข้อที่แปด เจ้าไดโนไครัสนะครับตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ออนิโทมิโมซอร์ขนาดใหญ่นะครับลำตัวยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตร ลักษณะที่เด่นของมันก็คือมีกรงเล็บขนาดใหญ่แล้วก็แขนที่ยาวเท่ากับคน ซึ่งไดโนไครัสเนี่ยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมของบนหินเนเมกที่จะเป็นออกแนวแนวบึงขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะมีทะเลทรายแทรกสลับบ้างแต่โดยรวมแล้วเป็นเดลต้านะครับเป็นที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยเพราะฉะนั้นผมคาดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในตอน swamp นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าไดโนไครัสจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวไดโนเสาร์ weirdo ที่น่าจับตาดูมากๆเลยนะครับหน้าตามันแปลกประหลาดดี ข้อที่ เก้า ในฉากนี้เราจะเห็นภาพมุมกว้างของบนเกาะนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกาะแฮตเซกนั่นแหละ เพราะว่าเราจะเห็นเทโรซอร์ขนาดใหญ่บินอยู่ไกลๆเนาะ ผมก็นั่นคือแฮตเซกอปเทริกส์นะครับ ข้อที่ สิบ ซอโรพอดตัวนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในตอนเดียวกันกับแฮตเซกอปเทริกส์นั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเจ้าแม็กยาโรซอรัสหรือว่าพารูดีไททันนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอไปดูในตัวสารคดีเต็มอีกทีนะครับ ไดโนเสาร์ซอโรพอดทั้งสองตัวนี้เป็นไททานโนซอร์หรือกลุ่มไดโนเสาร์คอยาวขนาดใหญ่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส และมันเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ถูกทำให้กลายเป็นไดโนเสาร์พันธุ์แคระเช่นกัน เพราะว่าติดเกาะ โดยมีขนาดประมาณวัวตัวใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับ ในฉากต่อมาเราจะเห็นมุมกว้างของหน้าผาอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีฝูงเทโรซอร์ขนาดใหญ่โบยบินอยู่รอบหน้าผาเหล่านี้ ซึ่งผมคาดว่านี่อาจจะเป็นตอนของ Desert นะครับ ที่พูดถึงเรื่องราวของเทโรซอร์ในกลุ่มพวกนิกโตซอริดสกุลบาบารีแดกทิลัสนะครับ ซึ่งผมเดาผิดนะครับ เพราะว่าตอนที่แล้วผมเดาเป็นนิกโตซอรัสนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันพอสมควรเลย เพราะว่าอยู่ในวงเดียวกัน แต่ว่าเท่าที่อ่านมาเจ้าบาบารีแดกทิลัสจะมีขนาดใหญ่กว่านิกโตซอรัส สองสาม เท่าได้นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่เจอหงอนขนาดใหญ่ของบาบารีแดกทิลัส แต่ว่าดูเหมือนว่าทีมงานน่าจะอนุมานจากนิกโตซอรัสว่าใช้มาเทียบเคียงกัน แล้วก็เอามาอนุมานว่าบาบารีแดกทิลัสเนี่ยก็น่าจะมีหงอนขนาดใหญ่เหมือนกัน ซึ่งพวกนี้ก็โบยบินอยู่เหนือท้องฟ้านะครับ คาดว่าน่าจะเป็นฉากที่พวกมันเริ่มจีบกันเพื่อจะรอผสมพันธุ์กันนั่นเอง ข้อที่ สิบสอง ตอนนี้เราจะได้เห็นมุมมองจากซากศพออกมานะครับ เราก็จะเห็นเจ้า Quetzalcoatlus นั่นเองนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นมัน เพราะว่าคอของมันเนี่ยยาวมากเลย แล้วก็กรามของมันนะครับ ยาวเรียวแหลมเหมือนกับนกกระสา แล้วก็มีหงอนขนาดเล็กนะครับ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็น Quetzalcoatlus นะครับ ก็อาจจะอยู่ในตอนไม่เป็นตอน Desert หรือก็อาจจะเป็นตอนสุดท้ายก็ที่อยู่กับ Tyrannosaurus ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูได้อีกที ไม่ confirm นะครับ เพราะว่า Azhdarchid ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะทรงแบบนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Alamboginia นะครับ แต่ว่าไปดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็น Quetzalcoatlus เอาละครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้ที่ สิบสอง ข้อกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจมาอีกนะครับ แล้วผมจะกลับมาเล่าต่อใน part ต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย